การเกษตรทฤษฎีใหม่ให้แนวคิดชุบชีวิตเกษตรกรไทยให้เข้มแข็ง ต้อนรับเข้าสู่รายการโลกเกษตรไทย
รายการโลกเกษตรไทยเนี่ย เป็นความปรารถนาดี จากพวกเราที่จัดรายการทุกคน เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ทำการเกษตรแบบลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ทำการเกษตรอย่างปลอดภัยทั้งพี่น้องเกษตรกรเองทั้งผู้บริโภคและก็ สิ่งแวดล้อมนำมาซึ่งรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืนและมั่นคงครับ การช่วยเหลือเกษตรกรของทางจังหวัดหรือทางราชการเนี่ยก็เน้นหนักเรื่องการให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะพึ่งตนเองได้ นะในการพึ่งตนเองได้นั้นเนี่ยอันดับแรกก็ต้อง ให้ความรู้พี่น้องเกษตรกร อันที่สองคือสามารถให้ท่านพี่น้องเนี่ยสามารถที่จะนำไปปฏิบัติจริงได้ส่วนประการที่สามคือวิธีการเกษตรหรือ ตัวเลือกที่เราจะนำเสนอพี่น้องประชาชนนั้นต้องเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับภาวะการตลาด แล้วส่วนที่สี่คือถ้าหากพี่น้องเกษตรกรเนี่ยไม่สามารถที่จะเริ่มต้นเองได้ทางราชการก็จะเริ่มต้นเช่นจะเริ่มต้นด้านปัจจัยการผลิตเริ่มต้นด้านแหล่งทุนให้ครับโดยภาพรวมแล้วเนี่ยอยากจะนำเสนอพี่น้องเกษตรกรในแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานไว้ ในเรื่องเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเมื่อ สัก20 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ซึ่งเป็นแนวทางที่สามารถที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างยั่งยืน โดยเฉพาะเกี่ยวกับการจัดสรรพื้นที่ที่พี่น้องมีอยู่เนี่ยประการแรกคือเรื่องมีน้ำ ของตนเองแล้วก็มีสามารถประกอบกิจการเกษตรได้หลายๆอย่างในพื้นที่ของพี่น้องด้วยตนเองได้ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับโลกเกษตรไทยค่ะ คุณผู้ชมคะสมุนไพรถือว่าอยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันนะคะ บางอย่างก็สามารถนำมารักษาโรค บางอย่างก็นำมาเป็นยาบำรุง หรือว่านำมาปรุงอาหารค่ะ วันนี้ค่ะรายการโลกเกษตรไทยนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับการปลูกดีปลีค่ะ ซึ่งสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรมากน้อยเพียงใด ไปพบกับคุณมนตรีแสนสุขกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านครับ วันนี้ผมมาลงแปลงเกษตรเลยนะ มีพี่น้องเกษตรกรมาร่วมกันหลายท่านเลยนะ <laughs> พืชที่น่าสนใจมากเลยเป็นพืชสมุนไพรแล้วดูเหมือนกับว่าแม่ทำท่าจะมีอนาคตนะถ้าปลูกกันดีๆ เอามารู้จักพี่น้องเกษตรกรก่อนเจ้าของแปลงนะแปลงที่ว่านี่เป็นแปลงปลูกดีปลีครับ ชื่ออะไรครับตรงนี้
ชัญญนุชอินทบุตรค่ะ
ชัญญนุช
อินทบุตรค่ะ
อินทบุตรนะชื่อเล่น
ชื่อรัฐค่ะ
เรียกกันป้ารัฐดีกว่า
ค่ะปารัฐ
นะ ตรงนี้ที่ตรงนี้หมู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
หมู่ที่2ค่ะ
หมู่ที่สองเขาเรียกบ้านอะไร
บ้านตาลเซียนค่ะ
บ้านตาลเซียน
จ้ะ
ตำบล
ตำบลลางสาลี
อำเภอ
อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญ
จังหวัด <laughs> ต้องให้ครบ <laughs> คุณพี่อย่ารบเดี๋ยว จะ ท่านผู้ชมก็บอกจะชมสวยหน้าสวยๆ
ทำไรไม่ช่วยแล้ว
ไม่สวย ไม่สวยนะเอาเดี๋ยวแนะนำข้างหลังก่อนข้างหลังมากันเยอะแยะเดี๋ยวบอกเอ๊ยืนตั้งนานมาร่วมเป็นพิธีเป็นไม้ประดับไม่ยอมขานชื่อเรียงนามก็ไม่ได้นะเอาซ้ายมือ
ครับผมพดลอินทบุตรครับเป็นน้องสาว
น้อง
น้องชาย
น้องชาย
น้องสาวหรือน้องชาย
ไอ้น้องชายน้องชาย
เป็นน้องสาวใช่ไหมตัว เอาข้างหลังข้างหลัง
ครับ ครับผมธนกิจศรีบุญมาครับคณะกรรมการหมู่บ้านหมู่ที่2นี่ครับ
โอ้คณะกรรมการหมู่บ้านเลยนะ
ครับ
ครับ
ผมออดคำนุครับเป็นสมาชิกอบตของหมู่บ้านตันเซียนนี้ครับ
อบต.
ประเสริฐช่วงโชติครับ
ครับ
กรรมการหมู่บ้านครับ
กรรมการหมู่บ้านเอ้าอีกท่านหนึ่ง
ครับผมอุดมครับคณะกรรมการของหมู่บ้านครับ
อ๋อ กรรมการหมู่บ้านนะแล้วใส่เสื้อทีมนี้ไปเตะฟุตบอลที่ไหนดิวิชั่นไหน
ครับนี่เป็นทีมของเราตอนนี้เราเป็นตัวแทนของจังหวัดกาญจนบุรีครับเวลาเรามีการอบรม
โอ้
ทีมพัฒนากรมชลประทานจะมาส่งเสริมอาชีพในหมู่บ้านเราครับ เราก็เลยมีตั้งคณะทำงาน20กว่าท่าน
อ๋อ
ไว้เวลามีประชุมมีอบรมที่ไหนเราก็จะตัดเสื้อทีมไปแล้วก็
อ๋อเป็น
ง่ายต่อการเรียกหรือว่าต่อการเห็นของผู้คนอื่นนะครับ
อ๋อครับแล้วเตะบอลป่ะ
ไม่ได้เตะครับ
ไม่เตะบอลผมจะได้ไปร่วมทีมด้วย แล้วเกี่ยวอะไรกับดีปลีครับเนี่ย
ครับมันผมตั้งกลุ่มดีปีไหมฮะตอนนี้เกษตรกร ที่ทำดีปีเนี่ย คิดว่าจะมาร่วมกลุ่มทำดีปีกันเพื่อ เกษตรกรจะได้มีกินมีอยู่
รายแรกก็ป่ะ
มี ค่ะ
เป็นรายแรกก็ป่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
แล้วใครปลูกมารายแรก
ประสินกับ
ป้าเสน
เชียน
แต่
หมู่บ้านจันเซียนนะเขา
เรามาที่แปลงนี้
แนะนำให้ปลูกเขาชวนให้ปลูกค่ะ
เขาแนะนำ ครับผมแล้วเขาชวนนี่คิดไงถึงไม่เชื่อเขานะ
ก็เขาบอกว่าถ้าทำอย่างอื่นแล้วเราอายุเยอะแล้วอะต่อไปแล้วเราก็จะทำไม่ไหวเขาว่าให้ทำดีปีนะซึ่งเราอายุเยอะเราก็ทำได้อะ
โอ้โหทำดีปีต้องอายุเยอะด้วย
ถ้าสมมติว่าอายุน้อยๆ <laughs> เราทำอย่างอื่นเรายังทำได้อยู่ทีนี้ ถ้าเราอายุเยอะแล้วถ้าเราทำอย่างอื่นเราทำไม่ไหวถ้าเรามาลงดีปีแล้วเราทำได้นะ
โอ้แสดงว่าดีปลีนี่เป็นอะไรนะเป็นไม้ที่สำหรับเหมาะสำหรับ
อ่า เพราะว่าเราปลูกครั้งเดียวอ่ะปลูกครั้งเดียวเราก็เก็บไปได้ตลอด
อ๋ออัน
เก็บ
อายุ
นี้
ได้หลายปีอายุยาว
ยาวฮะอายุ เป็น20 ปี30 ปี
อ่า
ครับปลูกทีเดียวนี่ก็อยู่
อ๋อ ครับ
ไปช่วง20 ปี30 ปีตลอดไปถ้าเกิดถ้าเราบำรุงดี
ก็อยู่ได้ถ้าเราดูแลดีๆก็ได้หลายสิบปี
อ๋อแล้วอย่างนี้อายุน้อยๆไม่ดีเหรอใช่ไหมฮะอายุสัก20-30เงี้ย
ก็ดีค่ะ
ๆดีดีครับ
ใช่ไหม
ดีค่ะ
ดีครับ
ยังได้เห็นยังได้มีสิทธิ์ที่จะลื้อต้นดีปลีปลูกใหม่
อ่า นะ
<laughs> แต่วัยอย่างนี้ลื้อไม่ทันลื้อแล้วนะ
อ่า
รู้สึกว่าจะไปก่อนดีปลีนะเอาดีปลีนี่เป็นพืชยังไงครับเนี่ย
ก็เป็นพืช
ไทย
สมุนไพรสมุนไพร
ใช่พืชสมุนไพร
โอ้พืชสมุนไพร
สมุนไพร ใช่ค่ะ
นะรักษาอะไรยังไง
ว่า มันช่วยในการ
ไปได้ไป
การเจ็บคอ
อืม
และการใช้ไอ ช่วงระบบทางเดินอาหาร
อืม
มันจะช่วยได้
อืม
ฮะคือเป็นเครื่องเทศอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นเครื่องเทศถ้าเครื่องเท
ใช่ อ่า
ไปได้หลายทาง
ศคือว่า เป็นแบบในแบบที่ว่าทำให้ร้อนร่างกายร้อน คล้ายๆพริกไทยเนี่ย
อ่า
อ่า
ก็เป็นพืชในวงเดียวกับพริกไทย
แบบเดียวกัน พริกไทยครับผม
นะครับลักษณะต้นลักษณะการขึ้นนะใช้ค้างอะไร
ค่ะ
ถ้าตระกูลเดียวกัน
มันเป็นพริกไทยเลยนะเอาต้นชำเล็กๆลงปลูก
อ่าฮะ
จ้ะ
ชิดกับเสาหลักประมาณห่างประมาณสัก6 เซน7 เซนอย่างเงี้ยนะ
จ้ะใช่ใช่อ่ะ
ไม่ต้องชิดกันเกินไปนะไม่ต้องเดี๋ยวต้นก็ขึ้นไปอีกนะเดี๋ยวมันจะรู้มันจะพันขึ้นไปนะครับทีนี้
จ้ะไม่ต้องคิดเกิน <laughs>
พอลงปลูกกลบได้เรียบร้อยแล้วรดน้ำ
จ้ะ
การให้น้ำนี่หลักต้นอ่อนๆนี่ควรให้
ต้องให้ทุกวัน
ทุกวันเช้าเย็นไหม
จ้ะ ไม่เช้าเย็นนะใช่ให้ทุกวันวันละครั้งค่ะ
ไม่ต้องนะเช้าๆดีกว่าแล้วแต่ดีกว่าแล้วแต่สะดวกจะไปให้กลางแดดแล้วกัน
จ้า จ้ะ <laughs> เช้าก็ได้เย็นก็ได้
ก็โชยน้ำสักกี่นาทีดีแรกๆ
ก็ประมาณ10 นาทีอะไรประมาณถ้าเราให้ทุกวันแค่10
10 นาทีก็พอนะ
นาที
ดูดิน
จะดูดินว่าจะช่ำอ่าชุ่มพอชุ่ม
นะดินชุ่มพอชุ่มแฉะไม่ดีนะอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้
ครับผมแฉะ
อ่า
แฉะไม่เอาเลย
แฉะไม่ดีต้องชุ่ม
แฉะไม่เอาเลย
อ่า
พอชุ่มนะอ่ะคอยดูดินดูแล้วก็ให้น้ำไปนะฝนตกก็ไม่ต้องให้
อ่า จ้ะ ฝนตกก็ไม่ต้องให้
นะ จนกระทั่ง
อันนี้คือแบบเนี้ยคือว่าพอรดไปแล้วเนี่ยคือดินจะอยู่ในลักษณะเนี้ยคือจะไม่ขัง
อ่า
คือจะชุ่มแบบเนี้ย
ครับ
อันนี้คือลักษณะดินที่ว่าที่ต้องปลูกดีปลี
อ่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าถ้ารดไปเนี่ย
น้ำขัง
น้ำขังเนี้ย
ก็ไม่ดี
ตาย
โอ้แล้วยิ่งอ่อนๆด้วยนะต้นอ่อนๆด้วยรากเน่า
ครับผมรากเน่า รากเน่า
ค่ะ
โอ้ค่อนข้างที่จะ ดูแล
จ้า
นะเขาเรียก
ต้อง
ครับ
ว่าดูแล
ดูแลค่ะ
คือมันจะมีความใช้หลักความละเอียดหน่อย
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
จนกระทั่งต้นนี่ค่อยๆขึ้นค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นตอนนี้ผูกกระหลักไหม ไม่ผูกนะ
ผูกค่ะ
ต้องผูกฮะ
ถ้าเกิดเขาไม่ตายก็ผูกถ้าเกิดตายก็ไม่ผูก
เพราะต้นเขาอ่อน เขาจะขึ้นเสา
จ้าขึ้นเช้า
คือประมาณสักเดือน60ไอ้30
นะ
วันเนี่ยจะแตกหน่อแบบนั้นฮะ
30 วัน
น่าจะแตกหน่อแบบนั้นนะ
เนี่ ยได้30 วันแล้ว
เนี่ย
ครับ
ปลูกไว้ค่ะ
พอแตกหน่อแล้วก็จะเริ่มขึ้น
ค่ะ
ทีนี้จะขึ้นเสา
เสาแล้ว ขึ้นเสาก็ปลูกมา
ถ้าต้องปลูกต้องช่วย
ครับ
ช่วยปลูกอ่ะ
ประคอง
ครับ
หน่อย
เพราะว่าเขาเป็นไม้เถาเลื้อย
อ่า
ครับผม
นะไม้เถาเลื้อยขึ้นไป
อ่า อ่า
ทีนี้พอจะขึ้นเสาแล้ว ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ย
ก็ตอนนี้ยังไม่ใช้ปุ๋ยไม่ยังไม่ได้
ยังไม่
จะใช้
ใช้ปุ๋ย
ต้องเลยปล่อยขึ้นเสาไปก่อน
จะใช้น้ำหมัก
ใช้น้ำหมักรดนะ
จะน้ำหมักอีก
น้ำหมัก
นะปุ๋ยหมักอ่ะ
น้ำ ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก
ครับผม
ถ้า
สูตรอะไรเราสูตร
ชีวภาพ
พวกชีวภาพ
คือเอาปูเอาปลา
อ๋อปลาหมัก
หมัก
มาหมักกับ กากน้ำตาล
ครับ
แล้วก็พอด1กับพอด2ผสมกัน
เอาสองพอดอเลย
ครับผม คือมันจะช่วยย่อยสลาย
ครับ
ครับแล้วก็ลดปล่อยมากับน้ำไปมาปล่อยมากับท่อเลย
ช่วงต้น1 เดือนเนี่ยนะ
ยังเล็กอยู่อ่ะยังเล็กอยู่
ครับผม คือตั้งแต่เริ่มปลูกเลยเราจะใช้ปุ๋ยไอ้น้ำหมักช่วย มันจะโตไว
ครับแล้วปุ๋ยเคมี
ถ้า ใช้ไม่ได้ใช้แล้วตาย
ไม่เอาเลย
ฮะ
เพราะว่าใหม่ๆนี่ยังใช้ไม่ได้เลยต้นเล็กๆนี่ใช้ไม่ได้เดี๋ยวตาย
โอ้ ไม่เอาเลยเหมือนพริกไทยเลย
ค่ะ
พริกไทยไม่เอาไม่
เออ
งอแงข้าพ
คือมันตระกูลเดียวกันนะฮะเออตระกูลเดียวกัน
อใส่เคมีไปแล้วก็ทำเป็นใส่หน้านะร่างกายนี่อยาก
อ่า
อ่า
ต้องการตายอยากจะตายขึ้น
ครับผม
ถ้าเขาจะงามไม่ไหม้พอแรกเดี๋ยวของไม่ไหม้ก็งามพอไปก็จะไม่งาม
มาเลย
จะเรื่องเลยเดี๋ยวนี้
แล้วตรงนี้นะรดเลยปุ๋ยหมัก
จ้ะ
นะปุ๋ยใส่ปุ๋ยซึงซีใส่ไหมหรือยังไม่ต้อง
ตอนนี้ยังฮะ
ยัง 1
อย่างต้น
ต้องให้
เดือนนี่
ยังเล็ก
ได้60 วันหรือว่า90 วัน
อ่า
คือ
สักประมาณ 2 เดือนถึง 3
ประมาณ 3 เดือนจ้ะ
อ่า
เดือนต้นก็ขึ้นแล้ว
ค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะขึ้น
ตอนนี้เร็ว
ทีนี้ใส่
แล้ว
ไหมขึ้นเร็วไหมพี่
ต้องใส่ระหว่างร่องนะฮะถ้าใส่ชิดโคนไม่
ไม่เร็ว
โอ้
ได้
อืม
ขึ้
ปุ๋ยไอ้
นหลักนี่เร็วไหม
ไม่เร็วค่ะ
ไม่
จะขึ้นช้า
ขึ้นช้าเอาว่าเป็นเหล็กโตช้าอีกนะเอาขึ้นช้าเอาเมื่อกี้พี่บอกว่าเวลาใส่ปุ๋ย
ขึ้นช้า จะช้ามากเลยอ่า
ปุ๋ยคอกเนี่ยเราต้องใส่ระหว่างร่อง
ไม่ให้ติดต้น
ไม่ให้ติดต้น
ถ้าติดต้นแล้ว
ใส่ตรงกลาง
ไม่มีสิทธิ์ตาย
อ่าตรงกลางเนี่ย
นะ สับดิน
พอเวลารดน้ำน้ำก็จะลงไปเองน้ำก็จะพาลงไปก็ค่อยพาลงไป
ครับทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวการปลูกดีปลีเดี๋ยวเราไปเดินดู
ใช่ค่ะ
คุยกันอีกนิดหน่อย
ได้เลยค่ะ
นะครับเชิญครับเชิญไปครับ เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ต้นดีปลีครับลักษณะของผลดีปลีนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นอย่างนี้นี่พี่โชว์เลย นะนี่ผลดีปลี จะเป็นช่อแบบนี้นะครับลักษณะอย่างนี้อันนี้สีแดงนี่ผลสุกแล้ว
ค่ะค่ะ อ่า ใช่ค่ะเก็บได้ค่ะ
ครับเก็บได้แล้วครับพร้อมที่เก็บได้แล้ว
พร้อมเก็บค่ะ
ในต้นนี้ก็มีทั้งสุกทั้งอ่อนก็ทยอยมาเรื่อยๆเลย
ใช่ทยอยเก็บ ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมครับนี่ครับลักษณะ
ทยอยเก็บเรื่อยๆค่ะ อ่า
ต้นที่ อยู่บนต้น
ที่ออกต่อ
นะครับ
เม็ดมันออกต่อ
ครับนี่คือ
อันนี้เราจะเก็บ
ลักษณะการติดผ
เก็บ
ลของต้น
อ่า
นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้
จ้ะ อ่า
นะครับ
ก็จะเก็บเม็ดนี้แต่เม็ดนี้เขาก็จะเหลือเดี๋ยวงวดหน้าเราก็เก็บอีกครึ่งเดือนเราก็เก็บอีก
อีกครึ่งเดือนก็เก็บ
ค่ะ
และอันนี้ก็อีกต่อไป
ก็
ต่ออีกเดือนหนึ่ง
ต่อไปเราก็เก็บอีก
ก็ครึ่งเดือนเหมือนกัน
ก็คือเราจะเก็บไปเรื่อยๆ
ประมาณ 15 หรือ20
เรียงมาเลย
เรื่อยๆ
วัน
เดี๋ยวเขา
แล้วเดี๋ยว
โอ้
ก็ออกใหม่
เขาก็จะ
อันนี้ถือว่าเป็นชุดเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะต่อยอดออกมา
นะ เนี่ยต่อยอดไปเรื่อยแล้วก็ยอดก็จะแตกต่อไปตรงนี้
ค่ะ จ้ะเขาจะแตกต่อไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วก็จะมีชุด
เม็ดก็
เม็ดออกมา
ออกมาเ
เม็ดก็ออก
จ้ะออกมา
ป็นช่ออ่อนออกมา
ไปเรื่อย
จ้ะเป็นเม็ดออกมา
เรื่อยๆยาวเข้ามาอย่างนี้เลย
ครับผม
ใช่ค่ะ
โอ้ตลอดปีแล้วบอกว่าโอ้โห ไม่คุ้
<laughs> อ่าแล้วก็จะเก็บ
ม
เราก็จะเก็บเม็ดแดงๆอ่า
อันนี้ นะนี่นะทรงพุ่มเขา
อ่า อ่า
ที่บอกว่าเป็นเชื้อรานี่เขาจะเกิดตรงไหน
แถวโคน
เชื้อรา เกิดจากรากก็ได้อะจากโคน
จากโคน
ทางรากก็ได้ทางโคนนะ
ใช่ค่ะ อ่า
แล้วตรง
แต่ยอดก็คือ
และพวกนี้เป็นอะไรเป็นอะไรเนี่ย
เป็นจ่า เนี่ยถ้าใบแบบนี้เรียกว่าจะเป็นเชื้อราแล้วอะ
อ๋อ
ใบ
ใบด่างเริ่มด่างเชื้อรา
ใเป็นเชื้อราใช่ค่ะ
เป็นที่อากาศครับ
ถ้าเกิดอากาศหนาวมากอากาศหนาวร้อนจัดเช่นหน้าหนาวเนี่ยก็จะเป็นเชื้อรา
แล้วฉีดไอ้ที่บอกว่าบิวเรียอะไรเนี่ย
ก็จะฉีด
ฉีดควบไปเลย
เมื่อพบการระบาด
ฉีดควบ อ่าค่ะ แล้วก็ต้องฉีดเดือนละครั้งอ่ะ
เมื่อพบการระบาดแล้วก็ฉีดพร้อมกับ
ครั้งเดือนเดือน
ให้ปุ๋ยให้น้ำปุ๋ยมา พร้อมกันเลย
อ๋อครับผมนี่ครับลักษณะการแตกผลนะครับและการ มีเชื้อราในต้นแต่ทุกต้นนะผมเชื่อว่าต้องมีทั้งนั้น
ใช่ค่ะต้องมีค่ะ
นะต้องมีเชื้อราแต่
มีเชื้อรา
นี่
ว่าเราก็ต้อง
ถ้าไอหรือเจ็บคอเด็ดทานได้เลยนะครับ
ใบเนอะ
นี่ค่ะ
เม็ดมานี่ครับ
เม็ดครับ
อ๋อเม็ดนะ
พ่นเนี่ยครับ
กินดิบๆได้นะเนี่ย
อืม เขาก็จะออกเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปออกยอดเขาจะแตกยาวไปเรื่อยๆ
โอ
กินให้ดู
แล้วก็
้
กินแล้ว
เขาก็ออกให้เราได้เก็บ
เอาไปแล้ว
เก็บทุก
ครับกินสดๆเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าผมเริ่มคุยกันนี่เราเริ่มเจ็บคอแล้ว
เจ็บคอ
นะครับ
ครับ
<laughs>
เอากินให้ดูก็ได้ครับ
นั่นๆกินโชว์มีกินโชว์เพียง ไม่หาย <laughs> อ้าวครับต้องเป็นเรื่องราวของดีปลีนะกลุ่มพร้อมกับกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกดีปลีในแปลงเกษตรของคุณ
ปารัตค่ะ
พี่คุณป้ารัตน์นะ อะไร
ชัญญานุช
ชัญญานุช
อินทบุตรค่ะ
<laughs> อินทบุตรแม่ชื่อเรียกยากนะครับอ้าว ท้ายสุดนี้นะก่อนที่เราจะจบรายการก่อนที่จะจากกันไปนะฝากบอกถึงพี่น้องเกษตรกรหน่อยว่าที่อยากจะปลูกดีปลี ควรที่จะ เตรียมตัวหรือเริ่มต้นอย่างไรบ้างครับ
ก็เตรียมที่ค่ะ
ครับ
คือที่เราปราบที่ให้เรียมแล้วก็ไถ ปราบดินให้เรียมให้เสมอกัน
ครับ
แล้วก็เตรียมเสาเตรียมสปริงเกอร์
อย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่
เตรียมพันธุ์
ใช่ค่ะใช่
ต้น นะครับอันนั้น
ค่ะ
เตรียมพันธุ์ต้นพันธุ์
คือการเตรียมตัว
จ้ะเตรียมตัว
มาปลูกได้
ประการสำคัญคือต้องเตรียมเงินด้วย
ปลูก จ้ะ
ครับ
ใช่
ต้องมีทุน
<laughs> ถ้าไม่มีเงินก็ปลูกไม่ได้
ปลูกไม่ได้ลงทุนไม่ได้ไม่มีการลง
จ้ะก็ต้องมีทุนด้วยค่ะ
<laughs>
ต้อง
ทุน
เอางี้อะมาเอาช่อมาเอา
มีเงิน
กิ่งชำที่นี่ได้ไหม
ได้
ช่อไปชำ
ได้ครับ
ได้
แน่ๆคิดเท่าไหร่
ให้ปี
บอกว่าให้ฟรีนี่เบามากเบามากเอามาเอาถ้าท่านสนใจแล้วแหละอยากจะมาคุยอยากจะมาปรึกษาอยากจะมาเยี่ยมเยียนกลุ่ม
ครับ
มาได้เลย
ได้ครับ
ได้เลยครับ
ที่บ้านไหนอ้าวใครจะบอกชัดเจนอบตดีกว่าบอก
ยินดีต้อนรับครับ
อ่า
ที่กลุ่มนี้ก็ได้หรือบ้าน รัฐนี้ก็ได้
คุณป้าของมิรัตนะได้
ได้ครับยินดีให้คำแนะนำ
นี่
วิธีการปลูกทุกๆเรื่องเลยครับ
อ่า
เป็นเพี้ยเชือก
สนับสนุนเลยนะ
ครับครับ
ไม่มีช้านะ
มาที่หมู่บ้านตาลเซียน
ครับ
อ้าวมาที่ไหนเมื่อกี้ได้ยิน
ต้องมาที่หมู่บ้านตาลเซียนหมู่ 2ครับตำบลของตำบลลางสาลี่ครับ
บิน มอง เป็น
เข้าทางไหน
ก็ออกมาจาก อำเภอท่าม่วงนะฮะหรือเข้าทางเมืองกาญก็ได้ครับ
ครับ ครับ
หน้าศาลากลาง หน้าศาลากลางตรงช่วงศาลากลางใหม่นะครับ
ลงมาแยกไหนบอกเขาด้วยเดี๋ยวแยกผิดทางแยกไปตรงนู้น
แล้วเลี้ยวเข้ามา เส้นด่าน อำเภอด่านมะขามเตี้ยครับ
ครับ
ครับ จุดตรงนั้นแล้วก็มา เจอภูเขาลูกนี้เรียกเขาภูคงนะฮะแยกเข้ามาเลยครับ
อ่า
เขาลูกนี้
ครับ
ท่านผู้ชมอยู่ทั่วประเทศบอกเขาลูกนี้
ครับเขาภูคงครับ
เขาปู
ครับ
ครับ
โค้ง
ผม
แยกเข้ามาหมู่บ้านตันเซียนเลยครับ
แล้วก็ ถามเอาแล้วจด
ครับ
รายละเอียดก็ได้
ก็ถามทางมาเรื่อยก็ได้
เข้าทางท่าม่วงก็ได้นะ
ได้ครับได้ครับ
เอาทางที่ดีจดรายละเอียดเลยจดเบอร์โทรศัพท์
อ่าเบอร์
ของคุณพี่รัฐคุณป้ารัฐนี่แหละผมเรียก
ครับได้ได้
ทั้งพี่ทั้งป้าเลยไม่สับสนไม่หมดแล้ว
098 330แล้วก็3842
<laughs> มีปลายกระซิบอยู่
จำไม่ได้
<laughs> ได้ยิน
ถ้าไม่บอกเราผิด
ขอบพระคุณทุกท่านนะขอบพระคุณนะที่มาร่วมรายการมาให้ความรู้กับทางรายการนี้
ก็ยินดีแนะนำถ้าใครอยากปลูกหรืออะไรก็ถ้าเข้ามาที่นี่ก็ยินดีที่แนะนำที่จะการปลูกการอะไร
โอ้ก็ต้องขอบพระคุณแทน ท่านผู้ชมด้วยนะที่อยากจะปลูกนะเอาละครับเป็นเรื่องของดีปลีก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สำหรับเกษตรกรหรือผู้ชมท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาการปลูกพืชสมุนไพรเป็นอาชีพเสริมค่ะดีปลีเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้โลกเกษตรไทยนำรายการจากลาไปก่อน สวัสดีค่ะ